โรงงานที่ทำผิดกฎผิดระเบียบเยอะนะคะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยไปที่ฉะเชิงเทราค่ะ โรงงานนี้ปล่อยน้ำเสียมลพิษทางอากาศ แล้วหลาย ๆ อย่างไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ทีมที่ว่าคือทีมสุดซอยค่ะของคุณขิงเอกนัฏนะคะ ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบเพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนมา โรงเรียนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอแปลงยาวฉะเชิงเทราเป็นโรงงานผลิตน้ำมันสังเคราะห์จากยางรถยนต์พลาสติกที่ใช้แล้ว คือตรวจสอบนี้พบการกระทำผิดหลายอย่างเลยนะ ทั้งการประกอบกิจการไม่ได้รับอนุญาต แล้วที่คุณผู้ชมเห็นจากพื้นดินกลายเป็นสีดำนี่คือ
อืม
สภาพน้ำเสียซึ่งปนกับน้ำมันด้วยอะค่ะ
โอ้โฮ เป็นคราบเลย
ถูกปล่อยออกมา
ครับ
มันเลยเป็นคราบสะสมอยู่แบบนี้แล้วน้ำก็เปลี่ยนเป็นสีดำไปหมดแล้วน้ำซ้ำประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตโอ้โหอันนี้สารตั้งต้นก็ผิดแล้ว
ครับ
ระบบการจัดการกากของเสียไม่เป็นไปตามมาตรฐาน หัวหน้าทีมสุดซอยค่ะ บอกว่ายังตรวจพบระบบบำบัดมลพิษทางอากาศ แล้วก็ระบบการแจ้งเตือนเหตุอัคคีภัย อยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้งานด้วย ในพื้นที่รอบๆโรงงานก็มีแต่กากของเสียจากเตากลั่นน้ำมัน โอ้โหแล้วดูพื้นที่โดยรอบ นี่คือรอบๆโรงงานไม่ใช่ในโรงงานแล้วนะคะแต่ว่าการมาตั้งโรงงานที่ผิดข้อกำหนดแบบนี้ค่ะกลายเป็นกระทบชาวบ้านไปทั่วเลย
ครับ
แล้วก็เจอการปล่อยน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดออกนอกโรงงาน ลักษณะการทำผิดหลายข้อหาแบบนี้ เจ้าหน้าที่เห็นควรว่าควรให้หยุดดำเนินกิจการทั้งหมดเป็นการชั่วคราวก่อนนะคะ แล้วได้ยังเก็บตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างดิน น้ำและของเสียในโรงงาน รวมถึงรอบนอกโรงงานไปตรวจสอบด้วย ถ้าพบเข้าข่ายเป็นวัตถุอันตราย อันนี้จะโดนข้อหาเพิ่มนะ ข้อหาครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้ก็เสนอให้หยุดดำเนินกิจการชั่วคราว ปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องก่อนนะคะ
ครับ